วันนี้แม่แมวจะหาทำอะไรอีกดีคะ หน้าลูกๆแต่ละตัวก็คือเบื่อมากนะคะ วันนี้นะคะพ่อแมวของเราเขาบอกว่าเขาไปเจอคลิปมา ถ้าเราเอากระดาษอะแล้ววาดจุดเอาไว้ตรงกลางอะแล้วแมวเห็นแมวจะเอามือมาแตะที่จุดนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าสำหรับแมวบ้านนี้นะคะ และนี่คือกระดาษที่เตรียมไว้นะคะ เราจะมาลองดูกันนะคะว่า จะแตะจุดที่มันอยู่ตรงกลางนี้ไหม เริ่มที่
ให้คนนี้ตึงก่อนดีกว่า
เริ่มที่คนนี้ก่อนเลยนะคะ หนูแตะหน่อยสิลูก หนูลองเอามือแตะแตะ เนี่ยแตะอย่างเงี้ย
คาดหวังกับคนนี้น่าจะยาก หนู
ฮัลโหล
ต้องพูดอย่างนี้ทุกคลิปเลย
มาลองลูกแตะจุดหน่อยเร็ว แตะหน่อยเร็ว เอาช่างมันเถอะลูก ไม่เป็นไรแม่เข้าใจลูก บอง ดูนี่เร็ว เฮ้ยบองสนใจอยู่นะ บงบงมีการดมจุดด้วย อุ้ยบงแตะจุดทุกคน
เหมือนนั่งทับมากกว่านะ เอาเอามือปิดเลยดู
อันนี้เรียกว่าสำเร็จได้ไหมอะ ทุกคน mission นี้สำเร็จสำหรับบงบงนะคะ เก่งมากเลยลูก เก่งจังเลย ความภูมิใจของแม่ ถ้าหนูไม่เอื้อใส่วงล้อหนูจะเป็นแมวที่น่ารักมากเลยลูก เฮ้ย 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 เขามีขยับกระดาษนะคะ หนูแค่เอานิ้วเอามือของหนูอุ้งมือสวยๆของหนูมาแตะจุดเองลูก มาลอน เอาเป็นว่าไม่สำเร็จนะคะทุกคน มียอนแตะจุดหน่อยสิลูก หนูเห็นจุดไหม เห็นไหมลูกเห็นไหม เนี่ยแตะอย่างเงี้ย
ไม่เห็น
บิยอน เนี่ย
อย่าไปบังคับสิมันก็โกงอีก
เอามือ ทุกคนบิยอนไม่ยอมแตะจุดอ่ะอุ้ยดมแล้วดมแล้ว แล้วก็
ไม่สนใจ
เดินหนีนะคะ จบค่ะ ต่อไปเป็นคุณลุงบอมเบย์ของเรานะคะ แม่จะลองเอากระดาษวางไว้ที่ข้างหน้าคุณลุงนะคะ คุณลุงเห็นจุดไหมเนี่ยจุด
คุณลุงสนใจแต่มือแม่
บอมเบย์ บอมเบย์แตะจุดหน่อยสินี่ หนู เอ๊ะ
ไม่ได้แม่เนี่ย
เอาเป็นว่าสำเร็จนะคะ
ได้เหรอ
เราจะลองยื่น
พอกับบอลลอนเลย
กระดาษไปที่ข้างหน้าเพนนีนะคะ และเพนนีก็ ฮัลโหล เพนนีดูจุดนี้เรา เราเอามือมาแตะหน่อยสิลูก พ่อแม่บอกว่าจุดอาจจะเป็นเพราะจุดเล็กไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะลองเปลี่ยนจุดให้ใหญ่ขึ้นนะคะ นี่เพนนีดูเร็ว ลองแตะเนี่ย แตะ เพนนีหนูลองเอามือมาแตะหน่อยสิลูก
บังคับอย่างเงี้ยด้วย
มาแตะจุดหน่อย
ไม่
โอเคไม่สำเร็จนะคะทุกคน ต่อไปเรามาดูที่บีบิมกันนะคะ เราจะลองวางกระดาษไว้ที่ข้างหน้าบิมนะคะ ดูว่าบิมจะแตะที่จุดไหม บิมแตะจุดแล้วนี่ บิมดมนะคะ แล้วบิมก็
ลืมข้าว
แล้วบิมก็เดินข้าม เอาไม่ถอยก่อนลูก บิมหนูแตะจุดหน่อยสิ บิม บิม
อันนี้
ไหนลองแตะจุดสิ นี่ มายูแตะจุดเร็ว มายูลูก
ความหวังหมู่บ้านอะไรนะลูกรู้ไหม
อ่ะมีให้สองแผ่นเลยอ่ะฮะแตะ
ยังไม่เจอบุกกี้มาแล้ว
มุกกี้แตะจุดแล้วลูก
อ้าว
อ้าว อ้าว
อ้าว
อ้าว นี่บิมมีสองจุดเลยบิม หนูเลือกสักจุดสิบิม
มามีมาแล้ว
บอมเบย์
นี่ไงปิดให้เลยทั้งแผ่น
บิมหนูลองเอามือมาแตะจุดหน่อยลูก บิม บิมบิมครับ ฮัลโหล หัวส้มนี่ เอามือแตะเร็ว แตะ ไม่ใช่ลุง
แต่ลงแต่ให้นะเห็นไหม
เรา นี่บิมลองเอามือ นี่บิมลองเอามือแตะ แตะ แตะ
ไม่ยอม
โอเค บิมไม่สำเร็จนะคะ
บีบีมาแล้ว
บิมมีชอบจุดเหรอลูกหืม ถ้าทางบีบีจะชอบจุดนะคะ แตะให้สองรอบเลยเป็นไงล่ะ
นี่ไงเหยียบให้เลย แต่อันนี้ไม่เห็นนะนะแม่ อ้าว หนู ไหนไหนดูเมื่อกี้เมื่อกี้
มุกกี้แตะอะไรแล้วมุกกี้
อ่ะ
อ้าว นี่นี่นี่แบบนี้ดูนี่ดูนี่มัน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 แตะไหมมันมัน มันมันไปดมที่จุดนะคะ
ไม่แตะ
แตะเลยลูกมันมัน แตะจุดแล้ว ดมเหม็นเหม็น นี่แตะจุดแล้ว แตะ
ไม่แตะอุ้ย
แตะแตะเฮ้ยแตะแล้วแตะ
อุ้ย ไม่แตะ
บาซ่ามาแล้วบาซ่ามาแล้ว บาซ่ามาดมจุดนะคะ บงบงก็มาดมจุดนะคะ ทำไมทุกคนดูดมกันอย่างเดียวเลยอ่ะ บาซ่าม บาซ่ามลองแตะเร็วแตะแตะ
อุ้ย
บาซ่ามดมแล้วทุกคน นี่บาซ่ามเหยียบ
ไม่นับไหมเมื่อกี้พี่เบียร์มือแตะนะนี่ไงแตะแล้ว
จริงเหรอ
มาสั้นบังมาสั้นบัง
บีบีเอามือแตะแล้วนะคะ ทุกคนสำเร็จแล้ว
มาทำลูกเดี๋ยวบัง
เดี๋ยวอันนั้นอะไรอ่ะ ไททันบุกเข้ากำแพงเหรอ ออกมาเลยไม่ใช่ลูกเราออกมาเลย ไปยุ่งวุ่นวายกับลูกชาวบ้านเขาได้ไงบียอน พวกตัวเล็กงงนะคะอยู่ดีๆก็มี แมวร่างยักษ์โผล่เข้ามาข้างใน
หนูจะไม่กินน้องใช่ไหมลูกฮะ
นี่ นี่น่าลองแตะดูสิคะ เจไปดูคลิปที่ไหนมาเนี่ยทำไมแมวบ้านเรามันไม่สนใจ
นั่นดี
แตะหน่อยดีแตะให้หน่อย
ไม่เตะ
เอามือมาแตะ
อย่าไปบังคับติ
มีหน้าแตะหน่อยเร็วแตะ สาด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 
ไม่ได้ไหมอย่างเงี้ย
วีน่าโอ้ยวีน่าแตะแล้ว
เฮ้ย
ทุกคนเห็นไหมเราไม่ได้บังคับนะวีน่าแตะเอง
เออเหรอ
เก่งมากเลยลูก
ไหนดีไหมนี่นะนะ
ฉลาดจังเลยฉลาดจังเลยย้อย
งานน้ำลายยืดใส่กระดาษนั้นลูกต้องไปถ่ายต่อ
ไม่ทันแล้วค่ะทุกคน น้ำลายยืดเรียบร้อยแล้วค่ะ ไหนบากีลองดูนี่เร็ว บากี
ปิ้วมาขี่ไปหาแม่แล้ว
บาเคลองดูนี่แล้ว นี่ ลองเอามือแตะจุดตรงนี้สิลูก
ไม่น่าต่างกับบาลอนนะเขาว่า
นี่เอามือแตะจุด โอเคเราเอามือแตะจุดสิลูก โอเค
บอกแล้วไม่น่าทำกับมันหรอก
มากี่ลองดูนี่แล้ว นี่ แตะเลยเอามือแตะ
ให้แตะลูกไม่ได้ให้ดม
มากี่เอามือแตะเร็ว
ไม่
เร็ว แตะให้หน่อยสินี่แตะ
ไม่สนใจ
นี่แตะแตะ เอามือแตะหน่อย
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
แตะ มากี่ มากี่แตะให้หน่อยสิลูก ดูขนสิเนี่ยเหมือนผ้าคีริ้วเลยเราอะไปเลยไม่แตะก็ไปเลยไม่เล่นด้วยแล้ว มาดูคนสวยของบ้านนะคะ แกดูนี่เร็ว
ตัวความหวังเลยนะตัวความหวังจริงๆ
เราเอามือแตะจุดให้แม่ดูหน่อยเร็ว บูเก้ขา บูเก้หนูเป็นแมวสวยและฉลาดนะลูกเราเอามือแตะจุดหน่อยเร็ว
กี้อาจจะบอกว่าก็ใช่ไงค่ะรู้ว่าทำไปก็ไม่ได้อะไร
เอาอุ้งมือสวยๆของหนูมาแตะหน่อยเร็วค่ะ
หนูถ้าหนูไม่ทำเดี๋ยวแม่เขาจะบังคับเลยนะ
นี่เก้ ลอง ลองดู ลองเอาอุ้งมือ
เนี่ย
นิดนึงเก้นิดนึงนิดนึง มาลองดูอีกทีนะคะ พิมดูจุดนี้เร็ว นี่
ได้เหรอ
นี่แต่แล้ว จิ๊บจิ๊บ เย้ ทำไมไม่เห็นมีใครสนใจเลยอ่ะ
นั่นดี
บัวดูนี่แล้ว
คนสุดท้ายแล้วโอ้โหไปเลยไม่ทันมองเลย
บัว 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 บัวดูก่อนดูก่อนดูกระดาษนี่มีจุดอยู่เห็นไหม
นอน
แล้วเอามือ ลองเอามือแตะจุดก่อน เอามือแตะจุด เอามือแตะจุด สองนะคะ
นี่ไงวอนไม่แมวเห็นไหม
อ้อนอะไรล่ะ ดูจุด ไม่เอาแตะจุดก่อนแตะแตะ
ไม่
ดูนี่สิดูมีจุดเนี่ยมีจุดอยู่ตรงกระดาษด้วย
ทำไมหนูจุดมันดำไม่พอล่ะ
บัวดูจุดสิคะ ดูจุดไหนจุด
หน้าแบบเบื่อแม่ไม่ไหวแล้ว
ดูแล้วเอามือแตะดูนี่ แต่อย่างนี้ไง เอาเป็นว่ากิจกรรมนี้นะคะ อย่าหาทำนะคะ แมวไม่สนใจเลยค่ะ
มีมีน่าสนใจไงแต่ตอนนี้ไม่สนใจแล้ว
มีน่าแต่จุดอีกรอบหนึ่งแล้ว มีน่าบอกว่าจะเอาอะไรนักหนารอบเดียวก็พอแล้ว อย่าเยอะให้มาก
นี่